รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมที่สุดของมอกรุงเทพกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ประวัติความเป็นมา มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนที่มีชื่อเสียง และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ อยู่ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยได้เปิดดำเนินการสอนตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมา ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของอาจารย์สุรัตน์และอาจารย์ปองทิพย์ โอสถานุเคราะห์ ที่ต้องการก่อตั้งสถาบันการศึกษาของเอกชนที่ไม่หวังค้ากำไร เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมความรู้อันจะพัฒนาบัณฑิตยุคใหม่ให้มีคุณภาพ มหาวิทยาลัยได้จัดการศึกษาโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการเรียนการสอน รวมทั้งได้ค้นคว้าทฤษฎีและแนวทางปฏิบัติใหม่ๆที่เหมาะสม อธิการบดีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพคือ ดอกเตอร์ มัทนา สารติวัฒน์
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เปิดดำเนินการสอนในสองวิทยาเขตได้แก่ วิทยาเขตกล้วยน้ำไท ตั้งอยู่บนถนนพระรามสี่ใจกลางกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ แปดสิบเก้า ตารางวา เป็นสถานที่เรียนของนักศึกษาชั้นปีที่ สาม และ สี่ ภาคปกติ นักศึกษาวิทยาลัยนานาชาติทุกชั้นปี นักศึกษาปริญญาโทและเอก นักศึกษาภาคพิเศษ สถานที่ทำการของสำนักงานอธิการบดี บัณฑิตวิทยาลัย วิทยาเขตรังสิต ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา เป็นสถานที่ดำเนินการสอนนักศึกษาภาคปกติชั้นปีที่ หนึ่ง และ สอง และนักศึกษาทุกชั้นปีของคณะนิเทศศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และคณะบริหารธุรกิจ และเป็นสถานที่ตั้งของหอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ พิพิธภัณฑ์สถานเครื่องถ้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โรงละครแบล็คบ็อกซ์เธียเตอร์ คณะในมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีทั้งหมด เก้า คณะ ดังนี้ คณะบัญชี คณะบริหารธุรกิจ คณะนิเทศศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะศิลปกรรมศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์
ที่นี่นะคะคือหอสมุดสุรัตน์อยู่วิทยาเขตรังสิต แล้วเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ มีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสามพันหกร้อย ตารางเมตร เป็นอาคารประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม มีการนำอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการควบคุมบริหารความปลอดภัย และได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงผู้พิการ เพื่อให้สามารถใช้บริการได้สะดวก ในส่วนของสำนักหอสมุด มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปด ตารางเมตร นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของ ไซเบอร์เซ็นเตอร์ ที่พร้อมด้วยเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อให้บริการทางการศึกษาและรองรับความต้องการของคณาจารย์ นักศึกษา และเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอนผ่านระบบเครือข่าย สำนักหอสมุดกลาง ได้เริ่มนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ ในการบริหารจัดการด้วยระบบทำงานผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Local Area Network เพื่อพัฒนาระบบทำงานของสำนักหอสมุดกลาง โดยพัฒนาระบบ โอ แพ็ค เพื่อจัดการทรัพยากรสารสนเทศ และนำมาให้บริการแทนระบบการค้นคว้าด้วยบัตรรายการ และมีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลอย่างต่อเนื่อง จนเป็นระบบ บี ยู แคท ในปัจจุบัน
และนี่คือพิพิธภัณฑ์เครื่องถ้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ และนี่คือเวลาเปิดปิดบริการ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า พิพิธภัณฑ์สถานเครื่องถ้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองห้าสี่ห้า เนื่องในโอกาสการสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบ สี่สิบ ปี ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องถ้วยต่างๆ ได้แก่ เครื่องถ้วยโบราณที่ผลิตในประเทศไทย เครื่องถ้วยสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เครื่องถ้วยที่เป็นสินค้าส่งออกของไทยและประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอาจารย์สุรัตน์ โอสถานุเคราะห์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้กรุณามอบศิลปะโบราณวัตถุกว่า สองพัน รายการ เพื่อใช้ในการจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์
โรงละครนิเทศศาสตร์ โรงละครที่ใช้ในการจัดการแสดงของภาควิชาศิลปะการแสดง รวมทั้งการเรียนการสอนวิชาการแสดง การกำกับการแสดงขั้นสูง การเสนอผลงานสารนิพนธ์ของนักศึกษา มีลักษณะเป็นโรงละครเชิงทดลอง ไม่มีพื้นที่การแสดงส่วนใดส่วนหนึ่งตายตัว ทุกพื้นที่ในโรงละครสามารถใช้แสดงได้ทั้งหมด ซึ่งโรงละครจะมีลักษณะเหมือนกล่องเปล่าสีดำ เป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่า Black Box Theater เพื่อที่จะสามารถสร้างสรรค์ได้ตามจินตนาการและวัตถุประสงค์ของการแสดงในแต่ละเรื่อง
หอศิลป์ หอศิลป์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้เผยแพร่ผลงานศิลปะร่วมสมัยและการออกแบบ รวมทั้งผลงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมอื่น ๆ เพื่อให้นักศึกษา ประชาชนทั่วไป และชุมชนใกล้เคียงได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของศิลปวัฒนธรรม อันเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของประชาชนในสังคม โดยหอศิลป์นี้ตั้งอยู่ที่วิทยาเขตกล้วยน้ำไทย โดยจัดแสดงผลงานศิลปะและการออกแบบ การบรรยาย การสัมมนา โครงการร่วมกับชุมชน และการประชุมเชิงปฏิบัติการ รวบรวมและเผยแพร่ข้อมูลเชิงศิลปวัฒนธรรม และนี่คือเรือนไทยนะครับ
ไปค่ะ เราขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะ
ศาลาไทย บรรยากาศที่เย็นสบายสงบร่มรื่น มีความเป็นธรรมชาติของสระน้ำด้านหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต จึงถือเป็นสถานที่หนึ่งที่นักศึกษานิยมมาพักผ่อนยามว่างจากการเรียน รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะศาลาไทยที่ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ในบริเวณนั้น นอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนของนักศึกษาแล้ว ศาลาไทยยังถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำผลงานของนักศึกษา เป็นแบบในการเขียนภาพของนักศึกษา รวมถึงเป็นสถานที่ยอดนิยมในการถ่ายภาพของนักศึกษาในทุกยุคทุกสมัย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่อยตัด เอา เอาเลย จะดีแล้วเรื่องนี้เริ่ม
เป็นที่ตั้งของไซเบอร์เซ็นเตอร์ ที่พร้อมด้วยเทคโนโลยี เอาใหม่
เร็ว ที่นี่นะคะ คือหอสมุดสุรัตน์ ไปเอาใหม่ วิทยาเขตรัง
และนี่คือศาลาไทยนะครับ เอาไม่พูดล่ะ